มึงไม่ได้เป็นคนโง่ มึงแค่ไว้ใจผิดคน จากวันที่กูเริ่มรู้สึกว่ากูได้เจอคนที่ใช่ จากวันที่ทุกอย่างเป็นสีชมพู มันก็เริ่มพังลงอย่างช้าๆ ช่วงเดือนที่สองที่เราคบกันอยู่ ทุกอย่างก็ยังดูปกติเหมือนเดิม แต่กูเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปเล็กๆ น้อยๆ ตอนแรกบีก็มาบ่นเรื่องรถให้ฟังบ่อยๆ ว่ารถเก่าแล้วอยากเปลี่ยนใหม่ แต่ติดปัญหาเรื่องเครดิตเสีย และกูก็ไม่คิดอะไรเลยนะ ก็แค่รับฟังในฐานะแฟนคนหนึ่งที่อยากจะช่วยแก้ปัญหา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มพูดเรื่องนี้อย่างจริงจัง บีมาขอให้กูออกรถให้เขาโดยใช้ชื่อกู ตอนนั้นกูเริ่มรู้สึกเอะใจขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะกูรักเขาและกูเชื่อมั่นในตัวเขา คิดว่าเขาคงลำบากจริงๆ และก็คงไม่มีใครช่วยแล้วนอกจากกู แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น เขายังขออะไรที่กูไม่คาดคิดมากกว่าอีกอย่างหนึ่ง สลับซิมกันใช้ไหม มึงเชื่อไหม ตอนนั้นกูไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ เพราะกูรู้สึกว่ามันก็ดูปกติสำหรับคู่รักกันที่ไว้ใจกันและกัน กูก็เลยตอบตกลงไปทันที และแล้วความจริงที่กูไม่เคยรู้มาก่อน ก็เปิดเผยออกมา หลังจากที่เราสลับซิมกันใช้ได้ไม่นาน ก็เริ่มมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งโทรเข้ามาที่ซิมของบีที่ตอนนี้กูเป็นคนถืออยู่ พอรับสาย มึงรู้ไหมว่าปลายสายพูดอะไรกับกู คุณบีใช่ไหมครับ ผมจากบริษัท XYZ นะครับ เงินที่ค้างอยู่หลักแสนบาทเมื่อไหร่จะจ่ายครับ วินาทีนั้นเหมือนกูถูกใครบางคนเอาค้อนทุบหัว มันจุก มันอึ้ง มันชาไปหมดทั้งตัว ในหัวกูเต็มไปด้วยคำถามมากมาย อะไรวะ เงินแสน บีมีหนี้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมกูไม่เคยรู้มาก่อน กูพยายามเก็บอาการไว้ แล้วตอบกลับไปว่า ขอโทษนะคะ อันนี้เบอร์แฟนค่ะ เดี๋ยวดิฉันบอกเขานะคะ พอวางสายไปปุ๊บ กูรีบโทรหาบีทันที แต่เขาไม่รับสายและตอบข้อความกลับมาช้ามาก พอเขาโทรกลับมา กูพยายามถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็พยายามบ่ายเบี่ยง เลี่ยงคำถาม แล้วบอกว่ามันเป็นแค่หนี้ก้อนเล็กๆ น้อยๆ ที่เขากำลังจะเคลียร์ แต่กูไม่เชื่ออีกต่อไปแล้ว เพราะมันมีเบอร์อื่นโทรเข้ามาอีก และทุกครั้งที่รับสายก็จะมีแต่คนโทรมาทวงหนี้บีเหมือนกัน กูได้ยินคำว่าหนี้นอกระบบ เจ้าหนี้ และฟ้องร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทุกครั้งที่ได้ยินคำพวกนี้ กูยิ่งรู้สึกเหมือนมีดกรีดลงไปในหัวใจซ้ำๆ ตอนนั้นความรู้สึกของกูมันผสมปนเปกันไปหมด อับอายที่หลงเชื่อผู้ชายคนนี้ โกรธที่เขาไม่เคยบอกความจริงกับกู เสียใจที่ความรักที่คิดว่ามันสวยงาม กลายเป็นเรื่องหลอกลวง และที่สำคัญที่สุด กูรู้สึกโง่มากที่ยอมให้เขาทำแบบนี้กับกู กูเริ่มย้อนคิดถึงทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกคำพูดที่เขาเคยบอก ทุกการกระทำที่เขาเคยทำ มันเป็นแค่ฉากบังหน้าทั้งหมดใช่ไหม ความอบอุ่นที่เคยได้รับ คำหวานที่เคยได้ยิน มันเป็นแค่กลยุทธ์ที่เขาใช้เพื่อหลอกให้กูตายใจใช่ไหม สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินที่เขาติดหนี้ แต่มันคือความรู้สึกที่ถูกหักหลังจากคนที่กูรักและไว้ใจที่สุด กูรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางทะเลทรายคนเดียว และไม่รู้จะไปทางไหนต่อดี